ปกติจะไปดูกระทิงกัน
เออ
แต่ว่ารอบนี้ยายอยากมาด้วย
ไหน
ก็เลยหาบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี มาด้วยกันหรือเปล่ามาด้วยกันค่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ ขนาดพี่ป้องไปข้างล่างอาร์ตไปหาพี่ป้องค่ะ
โอเคโอเค
ไปดูแล้วเหรอลูก
พี่ป้องไป
แต่น้ำก็ถึงน้ำไม่พอ
ตอนนี้ผมก็จะไป หา หาญาติของผมที่อยู่ข้างล่างครับผมหาป้องครับผมตอนนี้ อ่ะโอเคงั้นมาเดินต่อครับ โอเคอย่างแรกเราต้องระวังครับผม อันนี้อาจจะมีหินหรือโขดหินมาเป็นกับดักเราได้นะครับ ให้ให้เราล้มได้
ไปอยู่ใกล้บ้านครับ บ้าน
ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านทองคำครับผม
ไป ไปมานี่ได้